คุณผู้ชมครับยังอยู่กับรายการ M Love Scene ของเรานะครับ และอยู่ที่นี่ครับพัทยา Dolphin World and Resort นะครับที่นี่เนี่ยมีโชว์เยอะมากมาย
ครับ
แต่ว่าคุณบอมอยากจะไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่ง request เองเลยนะครับ นั่นคือนี่เลยครับปลาน่ารักรักมนุษย์นะครับปลาโลมานั่นเอง
บ้า ปลาโลมาครับ
ทำไมคุณถึงชอบโลมาฮะ
เพราะว่าถ่ายรูปสวยครับ
ตลกด้วยไงครับนั่นต้องโลโมนะฮะปลาโลมาคุณผู้ชมครับ
เอาเลยครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องคุยเรื่องความรักคุณนะ อันนี้รักสัตว์ไปแล้ว แต่ความรักเกี่ยวกับเพื่อนมนุษย์นะครับ
ครับ มนุษย์
เอ้ยต้องคุยลึกๆเลยนะครับในช่วงนี้เลยครับ Love Story ช่วงนี้เนี่ยชื่อว่าช่วง Love Story นะครับต้องคุยเรื่องรักๆนะฮะแต่ก่อนที่จะคุยเนี่ยขอพูดถึงบอมตอนนี้ก่อนนะครับมารับบทในซีรีส์
ครับ
Club Friday นะครับตอน
รักไม่ได้หรือไม่ได้รักครับ
รักไม่ได้หรือไม่ได้รักนะครับบทที่ได้รับก็คือนี่ครับเล่นคู่กับพี่โอวรุฒด้วยหายไปนานไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ครับ
บทคือบทเนี่ยคุณเล่นเรียกว่ามันเป็นแบบเรื่องของคู่จิ้น
คู่รักของชายกับชาย
ชายกับชายซึ่งในเมืองนอกเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบมีมานานแล้วนะฮะเป็นแต่ในไทยเนี่ยมันเพิ่งเริ่มแล้วทีนี้กระสงกระแสมันมาเยอะเลยทีเดียวเนี่ยคุณเรียกว่ามีปัญหาเรื่องนี้ไหมคือไปไหนคนเริ่มทงเริ่มทัก
ครับ มันก็มีบ้างครับที่แบบคนเข้ามาทักบางคนเขาก็นึกว่าเราเราเราเป็นจริงๆ
ครับ ครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องวางตัวใหม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่ซีเรียสแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยถ้าเขามองว่าเราเราเป็นเพราะเพราะละครเรื่องนี้เนี่ยมันก็รู้สึกภูมิใจเพราะเราสามารถตีบทแตกให้เขาเชื่อได้
ครับ ฮะ ครับ อ่า ครับคือระหว่างเข้าชงเข้าฉากเนี่ยมันยังไงต้องทำอารมณ์ไงฮะ
ด้วยความที่เราเกรงอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ว่าด้วยความที่แบบเขาเขามาสอนเราหลายอย่างทางผู้กำกับด้วยแล้วพี่เขาด้วยอะไรเงี้ยเราพยายามเอาประสบการณ์เก่าๆที่เราเคยแบบมีความรักอะไรเงี้ยมาใช้ด้วยมันอาจจะไม่ไม่ใช่แบบชายรักชายจริงๆอาจจะแบบเป็นแฟนผู้หญิงอะไรเงี้ยมันเราอย่าไปคิดว่ามันมันมันเป็นเรื่องอะไรจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ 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 อ่า ครับ อืมนะฮะ อินกับบทแบบนี้ยืนยันไหมว่าเราชอบผู้ชาย
ยืนยัน
อ๋อพี่ยืนยันไหมว่าเราเนี่ยยังชอบผู้หญิงยังแมนอยู่ยืนยันไหมฮะ
ยืนยันครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แมน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แมนนะ
แม่ครับ
แมนแน่นอนนะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนะฮะสาวๆฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีความหวังสเปคของบอมครับ เป็นไงฮะสาวเหนือสาวหมวยสาวหน้าคมหรือว่าอะไรไง
สเปค สเปคเอาเอาเอาผิวเผินนะครับเป็นคนเป็นคนชอบผิวขาว
ผิวเผินเลย ผิวขาวนะฮะ
ผิวขาวขาสวย
ขาสวย
หน้าหน้าไม่ไม่ต้องสวยมากแต่น่ารัก
อ่า feel ไหนหมวยหมวยหรือว่าคมคมหรือว่าฝรั่งเลย
มันก็แบบเอาสองอย่างรวมกันได้ไหมหายาก
อย่างนี้ อ่าเป็น
สเปคสูงไปปะ
อ่าเป็นพี่ส้มเชิญยิ้มเลยนะฮะ
น้องปิ๊กก็ขอบคุณ ขอบคุณแต่มันยังไม่อุ่นใจ มันยังได้ไม่พอละขออีกชิ้นหนึ่งจี ขออีกชิ้นหนึ่งจี ขออีกเถอะนะ ขอ
แม่ Oh my god I can't believe it it's so awesome คุยกับคุณบอมต่อดีกว่านะฮะยืนยันว่าแมนแต่เวลาว่างคุณผู้ชมครับคุณบอมนะฮะชอบชวนเพื่อนผู้ชายไปตำตำเลยฮะ
ไม่ได้ตำครับไปไปสับ
ไปสับเลยโอ้ยพี่ขอหยุดนะบอมครับบอมไม่เอาเราจะมี
ไปสับ เราเล่นเราเล่น
อ่า
เวลาว่างหลังจากเรียนอะไรเงี้ยก็พาเพื่อนไปกินกินลาบ
ครับ กินลาบ
ลาบซึ่งเป็นคือคนเชียงใหม่เขามันเป็นเรื่องปกติเลยลาบลาบดิบอ่ะพี่เคยกินไหมครับ
ครับ ลาบดิบนะฮะเชียงใหม่เรียกว่าโอ้โหอำลำอำลำนะฮะ
อำลำ
ลาบดิบๆนะครับนั่งกินยองๆนะฮะ
ประมาณนั้นครับแต่ว่า คือ
ดิบความดิบเลเวลไหน
ก็คือดิบก็แค่แบบสับสับสับแล้วก็ปรุงปรุงแบบไม่มีแต่เครื่องในมันสุกแต่ว่าพวกแบบเขาจะเอาน้ำน้ำเลือดอะใส่ใส่ด้วยมันแบบแดงๆครับ แล้วที่บอมกินอะมันไม่ใช่แค่แบบเป็นเป็นเป็นลาบหมูลาบอะไรมันเป็นลาบควายคือตอนนี้ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยทำแล้วครับใช่ครับ
ไม่ค่อยแล้วนะครับเชียงใหม่เนี่ยเราไปเราก็กะให้กินไส้อั่วเอ่อกินน้ำเนืองกินอะไรอย่างงี้
แต่ตอนนี้แบบใครๆก็กินกันได้ไงเชเบ
เบเบ นะครับ
เดี๋ยวพี่ไปผมพาไปกินเลย
เออพี่โอเคพี่กินเนื้อสดแบบอื่นดีกว่านะฮะ เฮ้ย Oh my god Oh so amazing ไอ้วันว่างเราก็มาทำอะไรแบบนี้นะครับมา relax ถือว่าเป็นการชาร์จแบตแล้วไปทำงานต่อนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเสียสละมาให้รายการเรามาพัทยาวันว่างปกติของบอมเนี่ยทำอะไรฮะหรือว่าบินกลับเชียงใหม่ไปกิน
โอ้โหไม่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 ขนาดนั้นครับก็ว่างๆก็ไปไปหาอะไรกินบ้างไปดูหนังบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่างจริงๆก็แบบมาต่างจังหวัดหรือว่ามามาดูอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่นะฮะ ทำอะไรฮะว่างๆครับ ครับ อือ ชอบใช่ไหมฮะ
อยากอยากใช่ครับบางครั้งก็ไปสวนสัตว์ไปหาเพื่อนอะไรเงี้ย
เฮ้ย เอาไปหาเพื่อนโอ้โหนะฮะเป็นดาราสมัยนี้มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเขาต้องแบบว่าเรียกว่าคุยกับแฟนคลับด้วยทาง Facebook อะไรอย่างงี้ Facebook Instagram เล่นตลอดจนคุณแม่ไม่พอใจนะฮะไม่ค่อยคุยกับแม่เลยหลังๆนะครับแม่เลย
ครับ
add มาเล่นเองซะงั้น
ใช่ไม่เล่นไลน์ตอนนี้
แม่เล่นไลน์คุยกับลูกนะครับ
บอมเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยทุกคุยโทรศัพท์ไงครับเขาแบบ
ครับ
ไม่โทรมาหาแม่เลยนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเอาเครื่องเก่าให้แม่แล้วซื้อเครื่องใหม่มาใช้
ครับ ลูกกตัญญูครับโอ้
<laughs> เครื่องเยอะ
my god แม่แชทกับลูกทางไลน์ทาง
ครับ
Facebook ก็เล่นเหรอ
Facebook กำลังแม่กำลังให้สอนอยู่
สอนคุณแม่เล่น Facebook ก็ทำให้เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่สมัยนี้เนี่ยเข้าใจวัยรุ่นมากขึ้นเพราะว่าสามารถแบบว่าคุยกับคุณพ่อคุณแม่ได้นะฮะทาง Facebook นะครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับมาคุยกันต่อดีกว่าคุณบอมนี่เรียกว่าเทคโนโลยีมีหมดโทรศัพท์โทรศัพท์นะฮะเล่น Facebook แชทเชิดเต็มที่นะฮะแต่เรื่องเก่าๆเรื่องดึกดำบรรพ์อย่างเรื่องของไสยศาสตร์คุณก็ยังเชื่ออยู่
เชื่ออยู่ครับ
ผีกลัวไหม
ผีกลัวไหมกลัว
กลัวเลย
กลัวแต่ไม่เคยเจอครับ
ยังไม่เคยเจอ ทีมงานก็บอกว่าคุณเนี่ยเวลาไปที่ไหนเนี่ยไปโชว์คอนเสิร์ตเนี่ยเรื่องคิดว่าทุกที่มีผีหมดเลย
มันก็มีแต่ว่าบางครั้งเราเราเราใช้วิธีการแบบอย่างอย่างเช่นช่วงประกวดอะไรเงี้ย
ครับ
บางจะที่บ้านของเพื่อนจะมีแบบมีมีแม่แม่เขาจะเป็นแบบเป็นทรงทรง
อ่า ทรงโมฮอคหรือว่าเป็นแบบ
ไม่ใช่ทรง
อ๋อ
เป็นทรง
ทรงอะไรฮะ ร่างทรง
ร่างทรงร่างทรงเด็กกุมารอะไรเงี้ยครับ
อ่า ทรงกุมารอีกโอ้แหลมงี้เลยดิ
ใช่ก็เลย ก็เลยขอขอเพื่อนให้แบบมามาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยคือบอมอยากอยากเข้าไปแบบติดเข้าไปถึงรอบสุดท้ายอะไรเงี้ยก็เลยขอให้เขา
คือการประกวด เค พี เอ็น ครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามีความเชื่อทางใจด้วยกุมาร
ใช่ ใช่แล้วมัน
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
น้องน้องแจ่ม
น้องแจ่ม
น้องแจ่ม
แจ่มเบย
น้องแจ่มเลยแล้ว
แจ่มเบยไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับ
คือ
มีพลังงานลึกลับอยู่แถวนี้ ยังไงฮะคุณเคยเจอกับน้องแจ่มเคยสัมผัสกันไหม
คือ เพื่อนเพื่อนนั่งแท็กซี่มากันสสามคน
ครับ สามคน
แล้วมีมีคนหนึ่งอ่ะมีเซนส์
มีเซนส์
อยู่ดีเขาก็ทักเพื่อนอีกคนหนึ่งที่มาเขาอะแบบใครเอาเด็กมา
ครับ ครับ ใครเอาเด็กมาคือนั่งสามคนแต่อีกคนหนึ่งทักว่าใครเอาเด็กมานั่งด้วย
ใครเอาเด็กมาเพราะเพราะมีมีคนหนึ่งรู้สึกได้ว่าแบบ
ครับ
น้องอ่ะนั่งอยู่ตรงกลาง
ใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้องเจอกับตัวเองนะครับ
ครับต้องเจอคนเอง
เรื่องลับแบบนี้เนี่ยแล้วหนังผีชอบไหม
ชอบครับ
ชอบเลยไหม
คือส่วนใหญ่จะดูดูดูทุกรูปแบบแต่ว่าหลักๆจริงๆอ่ะเป็นหนังหนังผีฝรั่ง
ผีฝรั่ง
ผีซอมบี้อะไรเงี้ย
ผีซอมบี้
เพราะมันอะไรที่มันแบบมันไล่ฆ่าคนเงี้ยมันชอบมาก
ชอบเรื่องผีอะไรแบบนี้หนังผีที่ชอบคือเรื่องอะไรฮะ
หนังผีที่ชอบพี่มากครับพี่มาก
ไทยประเทศก็ได้ พี่มาก
เป็นหนังผีผสมตลก
ชอบแบบตลกด้วยแต่ว่าผีด้วยไม่งั้นหนังผีมันดูอึดอัดไปหน่อยนะ
ใช่มันมีทุกทุกอย่างเลยมีทั้งแบบตลกมีทั้งซึ้ง
ครับ ครับ
มีเป็นหนังผีด้วยอะไรเงี้ยมันดูมันมันครบรส
เออนะฮะ อ่ะมาที่หนังต่างประเทศบ้างนะครับหนังต่างประเทศที่ชอบ
เอาเอาล่าสุดเลยดีกว่าที่บอมเพิ่งไปดูมา
ล่าสุดที่ดูครับ
World War Z
World War Z อันนี้เรียกว่าพัฒนาจากซอมบี้มาก่อนเลยนะฮะ
ใช่ผมชอบอย่างนี้เลยที่แบบ
ครับ
มันเป็นอะไรที่มันตื่นเต้นตลอดเงี้ย
อ่ะกลับมาที่ตัวเองบ้างตอนนี้เราเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วนะฮะอยากจะเล่นบทคือบทที่ชอบที่อยากเล่นที่ฝันไหมคืออะไร
ครับ อยากเล่นอยากเล่นบทที่แบบ
ครับ
ร้ายๆร้ายๆแบบโรคจิตอ่ะเพราะว่าพี่สอนผมได้นะ
เฮ้ยได้เลยพี่พี่พี่โรคจิต พี่เรียกว่าจิตหลุดนะฮะ สุดยอดสุดยอดคุณบอมครับแต่วันนี้จะมากับรายการเรานะฮะ
ครับ
มีสิทธิพิเศษครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเราจะได้รับอนุญาตให้ไปให้อาหารนะฮะเป็นอาหารน้องปลาโลมาลงไปสัมผัสเลยคุณกลัวปลาไหมฮะ โอเคไหม
ถ้ากลัวผมจะมาทำไมพี่
เอออาจจะมีผีปลาก็ได้นะเอ้ยนะฮะแต่เบรกหน้าคุณบอมไม่ต้องมาให้อาหารนะครับดูว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยรักสัตว์จริงหรือเปล่านะครับกับรายการ
<laughs>
mLOVEscene ครับเบรกกันแป๊บเดียวครับ
เอาหางฟาดเลยครับ